เดี๋ยว
อ่าส้มตำเสร็จแล้ว
เบียร์เบียร์แขวนมาแล้วบ้างในตู้ฟรีซอ่ะ
อืม อ่าส้มตำลาวๆอร่อยไหมเฮ้ย
อร่อยหลาย
กับแก้มบริการถึงที่ครับลาบปลาเสียโบ้นะครับลาบปลาตอนนี้ลาบปลาเสียโบ้ส่งถึงหลังคาเลยนะครับโอ้ พร้อมเสิร์ฟพร้อมผัก
ดีหมดเลยกระดาษ
เอาวางวางถึงเงี้ยนะ
เออไม่มันจับมือแบบนี้ปุ๊บ แล้วก็เอานี่สอกเข้ามาสอกสอก สอกก็ขึ้นไปแบบ
มาชีวิตนะครับเหมือนเปิดบูธนะครับเปิดบูธร้านอาหารหลังบ้าน ส้มตำแบบบ้านๆนะโอ้
ลำลาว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 
ตำลาวตำลาว
สุกแล้วพี่
แล้ว ยึดประคองก่อนเลย
ไม่ตะกอนอยู่เลย อ่า ห้าถึงครึ่ง
ห้าถึงครึ่งก็เอา
ใช่ ให้ โอเด็กอยู่กับมือละ
อยู่กับมือนะ เห็นไหมเลยพ่อใหญ่เดี๋ยวผมเอาคุกไปยิง
ต้องเอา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 สลิป
เออคืออยู่ ถ้านี่ก็ตบหัวมาฝั่งนี้อีกนิดนึงได้อยู่
ยอดปาก
กับแก้มส่งถึงที่ครับ
แล้ว
มันสุกทุกอัน
ลุกแล้ว
เป็นไงกับแก้ม พนักงานเสิร์ฟเอาพนักงานเสิร์ฟ <laughs> บริการถึงที่ครับมาดูครับอันนี้คือกับแก้ม โอ้ย ลาบปลา น้ำพริกขี้ปลาแล้วก็ลาบหมูครับ โอ้
ข้างล่างแล้วก็แดกต่อครับ
ข้า <laughs> งล่างก็ กินต่อเลยนะครับ ยังไง
เพื่อปลาแซ่บปะ ยอดเลย เห็นว่ารสชาติ ดีกว่าบ้านพี่ชาติอ่ะเพราะว่าเครื่องครบ
ดีกว่าเรือกระดาน
ครับ
<laughs> โอ้
ดีกว่าอะไรนะ
เลี้ยกระดาน
อร่อย
แซ่บคนเลี้ยงไม่แซ่บอีก
เออ โอ้
เดี๋ยวเรา เคาะหาได้ตึงให้ให้ตึงไว้ตึงตึงมือไว้แล้วเคาะหาได้
เฮ้ย
เออเคาะซ้ายเคาะขวาหาได้ ตึงไว้ก่อน เดี๋ยว
เดี๋ยวผมดึงประคองให้ตัวดีกว่า
ยึดประคองก่อนเลย
มีมีน็อตไหม
ใส่เลย
ใส่เลยเจาะเจาะรูเอาใส่เลย
เงาหมดอ่ะ
ตัวตัวผู้มันเนี่ย ขนาด ไม่เหลือ
กับแก้มบริการถึงที่ครับลาบปลาเสียโบ้นะครับลาบปลาตอนนี้ลาบปลาเสียโบ้ส่งถึงหลังคาเลยนะครับโอ้ พร้อมเสิร์ฟพร้อมผัก เหมือนไอ้ไอ้นะ <laughs> มาส่งมาส่งข้าว
เซียนโบ้นะครับไม่ใช่เซียนโก้
เออเสียนโบ้นะครับอื
เซียนโบ้นะครับไม่ใช่เซียนโก้นะครับ
ม ดู
โลละหกสิบอยู่สโตร์ไม่ขาย
<laughs> มีขายแต่ใจไม่ค่อยได้
พักกูล่ะพักไงพักกูล่ะ
<laughs> บริการถึงที่สูงแค่ไหนเราก็ส่งครับ <laughs> อะไร <laughs> อืม ตอนนี้วางคานใกล้เสร็จแล้วนะครับถ้าวางคานเสร็จก็
ผมเอา ล่างได้ไหม
จะเสร็จพอดีเลย ก็เหลือแค่ซื้อหลังคามาใส่ นะครับเป็นเมทัลชีต เอาวางวางถึงเงี้ยนะ
ดึงถอยออกมาอีก
เดี๋ยวมด
ดึงดึงไอ้ต้นไม้เดี๋ยวโอถอยมาอีกเลยเอาเดี๋ยวโอ
เดี๋ยวว่าตามพี่ติ๊กกันไอ้พวกโคตรเดินตาม เราว่าตามพี่ติ๊กกัน
ขยับขยับไป ไม่มาฝั่งนี้นะ
ฮะ
มันเลยนะพี่
โอ้
ขยับให้มัน
นี่ไงตัวมันมันตรงไหมกับไอ้
ไม่ตรงละ
เออแล้วแล้วดึงไอ้ต้นไม้ไม่ถึงถึงถึงเห็นน่ะ
ฝั่งนู้นจะรู้ป่ะ ลูก ได้อยู่
เออ เอานิดหน่อยไม่เป็นไร
แต่ด้านนี้ไม่ผูกเลยครับเนี่ย
โอเค
ไม่เป็นไรเพราะว่าเราเราดึงทางเดียวไง
ไม่เป็นไรเพราะว่าเพราะว่าดึงทางเดียว
เพราะไม้
เอาเอาเอาฉากด้านเดียวให้ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมก่อน
เราไม่เดินตามเสาเราเดินตามไม้ที่เราจะยึดได้ไง
เออ เพราะว่าเราวางคานข้างบนไม่ตรงอยู่แล้ว มันต้องเอียง ไปดูดูดูมุมนู้นด้วยก็
เอาเอาฉากนี้มามามาลองวัดข้าวฉากนี้ได้คงพอดีเลย
น่าจะได้อยู่มั้งฉากเนี้ยโอ้ยโพโพได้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 
ฉากได้ได้อยู่เอาฉากนี้มาเอาฉากนี้มาวัด
ได้ได้ได้เพราะว่า
เอาดึงสายเอ็นมาวัด
เออ
ว่าได้อยู่เลย
ได้ไหม
ว่าได้นะ
ได้อยู่ได้อยู่
เพราะเราเอาไอ้ตัวเสานี่ออกไปข้างนอกมากแล้ว
ครับเพราะว่าเสามันอยู่เสา
อืม เพราะว่าเราดึงดึงดึงฝั่งนี้สูงอยู่มันมันดึงสูงอยู่ฝั่งนี้
ไหนดูด้านนี้โผล่
เออ โผ โผเยอะอยู่อันนี้ นั่นแหละ ตอนนี้ก็เริ่มเป็น โครงเป็นร่างเป็นสร้างเป็นฐานแล้วนะครับพี่น้อง อืม แล้วมาดูครับ มาดูทีมงานแม่บ้าน ฟับ โอ้โหให้กำลังใจครับหนุ่มๆอยู่บนหลังคา
ไม่เนี่ย ไม่ใช่ อันเนี้ยอันเนี้ยเออไม่มาจับมือแบบนี้ปุ๊บ แล้วก็เอานี่สอกเข้ามาหาศอก ศอกก็มือไปแบบนี้ ไม่ใช่ เออเฮ้ยเอาเอาศอกเข้ามาแค่นี้เอาเอาศอกเข้าได้ไหม ไม่ได้ใช่ปะ
ก็ตอนนี้ก็ประมาณสักสองทุ่มจะสามทุ่มแล้วครับ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วครับ ดูครับ ทำตั้งแต่บ่ายสามโมง ทำหลังคาบ้าน ตอนนี้ก็ได้ขึ้นโครงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ได้ขึ้นโครงอะไรเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่พรุ่งนี้ก็ไปซื้อหลังคามาใส่ ตอนนี้ก็ค่ำแล้ว เดี๋ยวเก็บของก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับ ตอนทำเสร็จ แล้วก็ตอนมุงหลังคาว่าจะเป็นออกมาหน้าตายังไงนะครับ เป็นการทำหลังคาต่อเติมของบ้านนะครับ เดี๋ยว เออ เออ เราก็ยังไม่เคยทำเป็นงานแรก เดี๋ยวรอดูวันพรุ่งนี้ว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงมั่งนะครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ ไป มาสู่วันที่สองของการทำหลังคาระเบียงหลังบ้านนะครับ ยังไม่เสร็จ อันนี้วันที่สองนะครับ ก็ไปซื้ออุปกรณ์มา ก็ได้ยังไม่ครบนะครับ เหลือแค่สังกะสีแล้วก็เหลือคานนะครับ แต่ส่วนสังกะสีเราต้องสั่งอีกเป็นสักพักหนึ่งถึงจะได้นะครับ ตอนนี้ก็ทำขึ้นเสาอีกต้นหนึ่งครับ เพื่อรับน้ำหนักไอ้ตรงเนี้ยอีกจุดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเมืองนี้ต้องทำให้มั่นคงแข็งแรงนะครับ เพราะว่าลมลมเกี่ยวกับพวกลม วันนี้เป็นวันที่สองนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูวิถีชีวิตของแม่บ้านนะครับ
เนี่ยลงกล้องแล้วเมื่อกี้ โชว์กล้องเข้าไป
<laughs>
ไปล้างก่อนได้ไหม
ได้
ไปย่างหน่อย เนี่ยลงกล้องเลยว่ะ
อืมกำลังจะเอาใส่ดูนี่ครับ <laughs> ไปทางสุกแล้ว หมู หมูสุกแล้ว มาชีวิตนะครับ เหมือนเปิดบูธนะครับ เปิดบูธร้านอาหารหลังบ้านปลาตวงตวงนะครับมาดูแม่ค้าครับ แม่ค้าเพิ่งไปนอนนะครับขายของหนักเมื่อคืน
โอ้โห ขายของหนักค่ะขายทั้งคืนเลย
ครับ ขายทั้งคืนนะครับโอ้ลูกค้าแน่นนะครับ ขายโอ้ตีสี่นะครับเมื่อคืนนี้ลูกค้าแน่นร้านนะครับ
เอามาคืนยัง
อ่ามาดูส้มตำส้มตำแบบบ้านๆนะโอ
อืม้ ตำลาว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 
ตำลาวตำลาวนี่ครับแม่ค้าส้มตำอืม
สุกแล้วพี่
แล้ว
ไปเริ่มจะหนักแล้ว เดี๋ยว
อ่าส้มตำเสร็จแล้ว
เบียร์เบียร์แข็งมาแล้วบ้างในตู้ฟรีซอ่ะ
อืม อ่าส้มตำลาว
ตอนอยู่วะ มาออกยัง
เอาเราเอาเราอีกอันหนึ่ง
ไอ้เตออกยัง
ๆลาวๆอีกอันหนึ่ง ตำแบบ บ้านๆ
เราตามเราตาม
มาแล้ว
มากินดิโอ แม่ไอเบรกก่อนกินข้าวกันได้
เดี๋ยวพักกินข้าวก่อนนะครับ
ดิโอมาลองท้องหน่อยมา
เดี๋ยวจะเสร็จแล้วได้เสร็จแล้วเอาขึ้นเสานี่เดี๋ยวพักเบรกกินข้าวกันก่อน <laughs>
อืมพริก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 
อืม
ทิ้งลงโคกไปเลยโทรศัพท์อ่ะ
อร่อยไหม
เว้ย
ด้วย
อร่อยหลาย
อืม
อืม
ไอ้ปูต้นเสา
ได้ไหม
บัง
มหกรรมอาหาร
ไปดิ
อุ้ยเราไม่มีเพลงมาเปิดเลยเนี่ย
ยกลำโพง
เออติดลิขสิทธิ์ผมทุกเพลงเลย
เออ
เออ
กีฬามันออกมายัง
กีฬากำลังทำของ
อืม
ไอ เรียกบอกกีฬายื่นกิมจิมาให้โก้หน่อย
เขาใส่ถ้วยมาไม่มี บอบอ
มหกรรมอาหาร
เออพ่อ
หลังบ้าน
กิมจิมาเอาถ้วยมาได้ได้
ขนมหวาน
ไอ้ตู้เย็นไม่ได้อ่ะ
เบียร์ใครคะเบียร์เขียว
น้ำ
น้ำเก๊กฮวย
เก๊กฮวยค่ะ
ถ้วยถ้วยใหญ่แช่ไว้อยู่ในตู้เย็น
อืม
แล้วก็มีปิกนิกทุกอาทิตย์นะคะอาทิตย์หน้าเราก็จะมีปิกนิกกันอีก
ปิกนิก
เรื่องกินเรื่องใหญ่
เออ เรื่องใหญ่เรื่องกินสำหรับเรา
ใหญ่ตลอดเลยค่ะตี สี่ตีห้าเลย
after party นะคะอาทิตย์หน้า
ได้ยินเสียงคนลงมาจากบันไดตุ๊กตุ๊กตุ๊กเขาห้องล็อกกึ๊บเลยเนี่ย
ใครวะ
ไม่รู้คิดว่าน่าจะเป็นพี่สงสัยอาบน้ำ
อืม <laughs>
เฮ้ยทำไมหมาก็จะมีคนรับขาโต๊ะ
ก็คือพี่ก็ปีนไปทางขวา
อืมก็ไป happy birthday อยู่
ตอนนี้ก็ผ่านไปเป็นเวลาสองวันนะครับก็มีโครงเขาโครงเรียบร้อย เหลือแต่ใส่หลังคาอย่างเดียว เพราะหลังคาเราไม่มีนะครับเราจะให้ดูช่างทาสีเรานะครับ ดูช่างทาสีที่สั่งตรงมาจากเมืองไทยเลยนะครับเนี่ย นี่
รับงานได้งานเดียว งานงานอื่นรับไม่ได้แล้วไม่เกี่ยวกับนี่แล้ว
ได้แค่บ้านตัวเอง
วันนี้ทำงาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เออ
แต่ทำงานนี่มันดีไงดีกว่าอยู่เฮา เพราะได้กินเบียร์เลย
เออ
อยู่เฮามาลูกน้อง
นี่แหละครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวรอ เสร็จ ทุกอย่างนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับต้องใช้เวลาอีกนิดนึงเพราะเราต้องสั่งของ นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะ ได้นานแค่ไหนนะครับว่าที่เราจะสั่งของไปเนี่ย เขาคงก็ประมาณนี้นะครับ